بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับทรงคุ้มครองตัวผมและผู้ฟังทุกท่าน ให้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกกับการที่เราจะเป็นมุมินทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์นะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเราได้ฟังเรื่องของศาสนา ไม่ว่าจากผมหรือจากอาจารย์ท่านอื่นๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่อยากให้เราทุกคนได้ตระหนักก็คือว่า ฟังแล้วกลับไปทบทวน ถ้าอะไรที่เราทำอยู่ก็ขอให้รักษาไว้ อะไรที่เรายังไม่ได้ทำในเรื่องของความดีงามก็ฟังแล้วก็ขอให้เนียดเรียนเพื่อสู่การปฏิบัติ แต่อะไรที่เป็นเรื่องของการห้ามเราก็ดูว่าเรายังฝ่าฝืนอยู่ไหมถ้าเราฟังอาจารย์เขาเตือนแล้ว เราก็อะไรครับไม่ไปทำเพราะมันคือสิ่งที่จะมีผลกับชีวิตของเราหลังจากความตาย นี่คือการเรียนรู้การฟังจากอาจารย์ที่ได้ให้ข้อคิดและก็ความรู้กับเรา และที่สำคัญก็ขอดุอาให้กับผู้ที่เราได้เรียนรู้จากเขา เป็นการตอบแทนในฐานะที่เราเป็นผู้แสวงหาวิชาความรู้จากเขาดุอานั้นดีที่สุดนั่นแหละนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ เราได้พูดถึงเรื่องอีหม่านต่อวันสิ้นโลก ก็คือวันยามินอาคิร เราได้พูดถึงเรื่องของการที่เราจะต้องไปเจอกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหลุมฝังศพ นั่นก็คืออาซาบุลกอบริวะนาอิมุ การทรมานและความสุข แล้วเราจะต้องเจอคำถามดังนั้นคำถามที่เกิดขึ้นในหลุมฝังศพเนี่ย อีหม่านจะเป็นตัวตอบให้กับเรา เราไม่ต้องถามว่าบางคนบอกฉันไม่ได้เรียนภาษาอาหรับแล้วฉันจะฟังรู้เรื่องไหม เวลาเราได้ยินอาจารย์เขาบอกว่ามาลาอิกะฮ์จะถามมันร็อบบุกะวะมาดีนุกะวะมันนบียุกะใครคืออัลลอฮ์ไอ้ใครคือพระเจ้าของท่านอะไรคือศาสนาของท่าน ใครคือนบีของท่านบางคนบอกท่องเลยไหมเขียนไว้เลยไหมไม่ต้อง ละหมาดให้ครบถือศีลอดให้ครบมีซะกาตก็ออก เนี่ยคือสิ่งที่จะไปช่วยเรา แต่ถ้าหากว่าคนที่ไม่มีอีหม่านเขาก็จะตอบคำเดียวก็คือแลอัดรีแลอัดรีเหมือนประมาณไม่รู้ไม่รู้อะไรประมาณเหมือนกับเวลานึกถึงว่าเวลาเราไปแล้วพูดภาษาหนึ่งของประเทศนั้นๆไม่ได้เนี่ยเราก็จะยืนงงใช่ปะล่ะ แต่นี้มันไม่ได้ใช้ภาษาพูดแต่เขาเพียงแต่ยกมานบีบอกเราว่าอัลลอฮ์จะถามให้มาลาอิกะฮ์มาถามอย่างนี้นะครับเราก็ต้องเตรียมตัวเราว่าวันนี้ทำความดีพร้อมหรือยัง สิ่งที่มันจะตามมาก็คือสภาพของอะไรของวันกิยามะห์ วันที่เยามะยะกูมุนนาสุลิร็อบบิลอาลามีน วันที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยวิญญาณจะกลับไปสู่ร่างของตน แล้วก็จะเหมือนมีชีวิตใหม่เหมือนกับขณะที่อยู่ในโลกดุนยาแหละ แล้วเขาจะลุกจากที่อะไรครับที่เขาได้ตาย เพื่อที่จะเดินไปหา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาร็อบบิลอาลามีน เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะไปรับฟังคำพิพากษาวันนี้แหละที่บอกว่าเป็นวันที่น่ากลัว แล้วเราก็จะไปสู่กับการนำความดีและความชั่วนะไปสู่ตาชั่ง ซึ่งในอัลกุรอานอัลลอฮ์ก็บอกฟามันซะกุลัตมะวาซีนุฟะอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน วะมันคอฟฟัตมะวาซีนุฟะอูลาอิกัลลซีนะคอซิรูอันฟุซะฮุมบิมากานูยัซลิมูน คนที่ตาชั่งของเขาหนักเขาคือคนที่ได้รับชัยชนะ แต่คนที่ตาชั่งของเบาเขาคือบุคคลที่ขาดทุนแล้วตัวพวกเขานะเพราะเขาเคยเป็นคนที่ซอเลมทุจริตหรือโกงหรือฝ่าฝืน นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ที่บอกว่าที่พูดทั้งหมดของวันสิ้นโลกหรือว่าการเกิดขึ้นของหลังจากว่าเวลาเราตายตั้งแต่ในหลุมฝังศพ มันไม่ใช่พูดเองเออเองไม่ใช่เป็นเรื่องนิยายนะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม แต่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้นบีได้มาบอกย้ำกับพวกเรา นี่คือสิ่งที่อะไรเราต้องตระหนักให้มาก แล้วเราเตรียมพร้อมหรือยังหรือแม้กระทั่งว่า เราเคยฟังแล้วว่าบัญชีที่มาลาอิกะฮ์จดทางด้านขวากับทางด้านซ้ายเนี่ย อัลลอฮ์ก็จะนำไปปรากฏณวันนั้นแหละที่บอกจดไว้จดเพื่ออะไรจดเพื่อที่จะไปปรากฏในวันนั้นเพราะอัลลอฮ์บอกว่าอินนะอะลัยกุมละฮาฟิซีนกิรอมังกาติบีนยะละมูนะมาตัฟอะลูน อัลลอฮ์จะให้มาลาอิกะฮ์เนี่ยเป็นผู้ที่จะมาจดบันทึกความดีและความชั่วของพวกท่าน เพื่อที่จะอะไรครับเป็นสุฮุบเหมือนเป็นอะไรครับเป็นวันนี้ก็คือเหมือน memory เป็นเหมือนคัมภีร์เลย ถ้าแปลแบบคัมภีร์เลยแต่ถ้าเป็น memory เลยเราจะถูกนำไปปรากฏณวันนั้นฟะอัมมามันอูติยะกิตาบะฮูบิยามีนิ ฟะซาฟะยุฮาซะบุฮิซาบัยยะซีรอ คัมภีร์ของเราก็คือบัญชีเราเนี่ย ถ้าเราได้รับด้วยกับมือขวา การสอบสวนก็จะเพียงเล็กน้อย เหมือนผ่านอะ สอบเป็นพิธี แต่ถ้าว่าอัมมามันอูติยะกิตาบะฮูวะรออัซฮริฟะซาฟะยะดะอูซุบูรอ คนที่ได้รับบัญชีด้วยกับมือซ้ายคนนั้นน่ากลัววัลยาซุบิลละห์ที่บอกว่าเวลาขอดุอาที่บอกว่าขอให้เราได้รับบัญชีด้วยกับมือขวาในวันที่เราตายไปด้วยเถิดวันที่อะไรครับฟื้นคืนชีพมาที่จะรับบัญชีเพื่อที่จะทำการอ่านเนี่ย นี่คือสิ่งที่อะไรเราทุกคนเนี่ย ต้องรู้และต้องอีหม่านแล้วก็ต้องเชื่อว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่ ดังนั้นจะไปบอกว่าไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น อัลลอฮ์เห็น ที่ผมบอกตั้งแต่ต้นว่าโครงสร้างของศาสนาอิสลามเนี่ยเราต้องอิบาดะห์กับอัลลอฮ์และเชื่อมั่นอยู่เสมอว่าเราเนี่ยไม่เห็นอัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์ทรงเห็นเรา แล้วเมื่อเรามี บัญชีมีสุฮุบแล้วเนี่ยเราก็ไปสู่การสอบสวนใช่ไหมล่ะที่บอกว่าถ้าเราได้รับบัญชีมือขวาเราก็จะถูกสอบสวนน้อยแต่คนที่น่ากลัวในวันนั้นก็คือ เยามายันซุรุลมารอุมากัดดะมัตยะดะฮ์วะยะกูลุลกาฟิรุยาไลตะนีกุนตุตุรอบา คนที่น่ากลัวก็คือคนที่เป็นผู้ปฏิเสธ คนที่ไม่เชื่อ เขาจะเป็นคนที่จะอะไรครับเหมือนกับวิงวอนเหมือนอยากจะได้กลับมาใหม่เหมือนให้ได้กลับไปเป็นดินหรือให้ได้เกิดกลับมาใหม่แก้ตัวใหม่ดีไหมอะไรประมาณนั้นนะนะ นั่นคือใครนั่นคือคนที่ปฏิเสธ ดังนั้นวันนี้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเตือนกันด้วยความรักและความเคารพเลยนะ เรายังมีชีวิตอยู่ อะไรที่ยังบกพร่องอยู่ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ฝ่าฝืนแล้วทำในสิ่งที่เป็นบาปเลิกเถอะ อะไรที่เป็นความดีแล้วเรายังไม่ได้ทำยังไม่ได้สะสมยังไม่ได้เพิ่มเติมทำเถอะ อย่าให้ชีวิตของเราที่อยู่อยู่กับอารมณ์นับสู่อย่าให้อยู่กับอารมณ์ที่อยากไปนั่นอยากทำนี่อยากนี่แต่ยังมีอีกหลายอย่างที่เราจะต้องดูแลและก็เฝ้าระวังเนี่ย เราทำหรือยัง วันนี้คนที่เป็นพ่อแม่ทุกคนอาจจะมีความสุขวันที่ภรรยาของเราคลอดลูกใช่ไหมครับ แต่เวลาลูกของเราโตมาแล้วเนี่ยวันนี้เราดูเขาขนาดไหนเราให้ความรู้เขาขนาดไหนวันนี้เขาได้สอนเขาหรือเปล่า เอาแค่สองเรื่องก่อนถ้าคนที่มีลูกนะครับ วันนี้ลูกเราละหมาดตรงเวลาไหม ถามตัวเราก่อนวันนี้ลูกเราละหมาดเปล่า ถ้าลูกเราไม่ละหมาดเราเป็นพ่อยังไง เราเป็นแม่ยังไงนะครับ สองวันนี้ถ้าเราเป็นมุสลิมเราก็ถามอีกคำถามหนึ่งว่าวันนี้เราให้ลูกเราอ่านอัลกุรอานได้หรือยัง เนี่ยเป็นฟัรดูอีนเป็นภาคบังคับที่คนเป็นพ่อทุกคนต้องรับผิดชอบลูกต้องละหมาดได้ถูกนะไม่ใช่ได้ก้มเงยอย่างเดียวนะ ลูกต้องละหมาด ตรงเวลาแล้วก็ละหมาดเป็นเข้าใจรูปแบบของการละหมาดที่ถูกต้องเป็นหน้าที่ของพ่อ สองการอ่านกุรอานให้ได้ก็เป็นหน้าที่ของคุณพ่อ แล้ววันนี้คุณพ่อเนี่ยได้สอนสิ่งสองสิ่งนี้ให้กับลูกหรือเปล่า ถ้าพ่อยังไม่สอนพ่อต้องตระหนักให้มากเลยว่าพ่อจะรอดไหม วันนี้ถ้าคุณพ่อละหมาด คุณพ่ออ่านกุรอานได้ ภรรยาของคุณพ่อไม่คุมฮิญาบ ภรรภรรยาของคุณไม่ละหมาด ใครรับผิดชอบ เขาอะโดนอยู่แล้วแต่เราก็โดนเพราะเราเป็นพ่อบ้าน วันนี้ลูกของเราไม่ละหมาด ลูกของเรา ทำในสิ่งที่ผิดคนที่ต้องรับผิดชอบกับใครก็คือคนที่เป็นคุณนั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่บอกว่าไม่ใช่แต่บอกว่าอัลลอฮ์ให้ลูกมาแล้วมันเป็นเนียมัต แต่เราจะต้องไม่ให้เนียมัตนั้นมาทำอันตรายให้กับเรา เราก็ต้องดูแลแล้วก็ต้องเฝ้าระวังเฝ้าตั้งแต่ตอน เกิดมาสองขวบห้าขวบเจ็ดขวบต้องติดตามเขาแล้วต้องดูแลเขาจนกระทั่งเขาแต่งงานก็ต้องเฝ้าติดตามดูแลเขามันจึงเป็นคำว่าขอดุอาให้กับใครลูกหลาน ไม่ใช่แค่ ลูกอายุสิบห้าแล้วจบกันนะครับดังนั้นเราเป็นมุมินเป็นผู้ศรัทธา เราก็ต้องยึดมั่นและก็เชื่อมั่นว่าวันนี้สิ่งที่มันยังไม่เกิดเราทุกคนต้องเชื่อ และอีหม่านร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยแบบสงสัยชักไม่ได้ต้องอย่าเก่นยึดมั่นเท่านั้นว่าใช่แล้วต้องเกิด แล้วก็สุดท้ายก็คือให้เราทุกคนขอดุอากันอยู่เสมอว่าร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกินาอาซาบันนารโลกนี้ก็คือขอให้เราได้กับความดีโลกหน้าก็ขอให้เราได้กับความดีแล้วก็ขอให้เราได้รับการคุ้มครองปลอดภัยจากการ ทรมานในขุมนรกด้วยเถิด ขอต้นนี้ขอดุอาอะไรไม่ได้ก็ขอต้นนี้อย่างน้อยชีวิตของเราก็ถ้าอัลลอฮ์รับเราก็จะปลอดภัยโลกนี้กับโลกหน้าเราก็จะได้รับแต่คุณงามความดี นะครับก็การพูดคุยในเรื่องหลักศรัทธาเราก็มาอยู่ถึงข้อที่ห้าแล้วนะครับก็ขอให้เราทุกคนนั้นเติมเต็มแล้วก็แบ่งปันกันแล้วก็บอกต่อกันเตือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆก็คือกอฎอกอดัร กับการใช้ชีวิตอยู่นะครับอินชาอัลลอฮ์เราไว้พบกันวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์